สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิต ใครเป็นผู้กำหนดให้เราเป็นคน ร่ำรวยหรือยากจนครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่คือลุงบุญส่ง ยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะครับนะ ที่ว่าใครเป็นผู้กำหนด นี้ลุงบุญส่งกำหนดเองนะครับนะเพื่อที่จะ ให้มีควายสักร้อยตัว ลุงบุญส่ง ก็ได้ควาย ร้อยกว่าตัว เพราะลุงบุญส่งเป็นผู้กำหนดครับไม่ใช่ใครที่ไหนมาเป็นผู้กำหนด สิ่งต่างๆเหล่านี้เองที่ทำให้เขาให้เรานั้นหลงทางหรือ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของ ความ เชื่อมั่นในตัวเองหรือการกระทำของตัวเองถ้าการกระทำของตัวเองนั้นถูกต้อง ทั้ง หลัก เขาเรียกว่าหลักกฎหมายและหลัก หลักธรรม คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะ ประสบความสำเร็จ ได้ในชีวิตนั่นก็คือจะมีความสุข มากกว่าความทุกข์ครับ นี่คือลุงบุญส่งก็กำหนดในเรื่องของแปลงหญ้าเช่นเดียวกัน เมื่อก่อนนี้ลุงบุญส่งปล่อยให้ควายนั้น เดินเหยียบย่ำหญ้า จนหญ้านั้นงอกงามขึ้นไม่ได้ แต่ลุงบุญส่งก็เป็นผู้กำหนดครับในเรื่องของ แปลงหญ้าเพื่อที่จะให้หญ้านั้นงอกงามขึ้นได้และ ใช้ในเรื่องของ ปล่อยให้ควายนะครับนาและเล็ม ในบางครั้งที่เราหาหญ้าไม่ได้เราก็ ปล่อยให้ควายนั้นมาและเล็มเพื่อบรรเทาในเรื่องของ การหิวกระหายหรือในเรื่องของ ความที่เราไม่ได้หาหญ้ามาได้ในเรื่องของติดปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเช่นฝนตก หรือในเรื่องของหาหญ้าไม่ได้เราก็ปล่อยให้ควายนั้น และเล็มในแปลงหญ้านี้ได้ชั่วคราวไปก่อนนี่ก็เช่นเดียวกันก็คือลุงบุญส่งเป็นผู้กำหนดครับ ทุกเรื่องนั้นเราไม่ค่อยคิดถึงในเรื่องของหลักความเป็นจริงตาม หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่า อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อ่า อริสัจสี่นั่นก็คือในเรื่องของการกำจัดหรือการทำหน้าที่หรือประยุกต์ใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ที่เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือลุ่มๆดอนๆหรือมีแต่ในเรื่องของ ความยากจนหรือความขาดแคลนก็เพราะอะไรครับก็เพราะตัวเราเองไม่ใช่ใครที่ไหนมาดลบันดาลให้เราเป็นไปอย่างนั้น แต่เราต่างหากที่จะต้อง ดลบันดาลหรือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องครับทำให้เรานั้น ประสบกับความสุขความสำเร็จได้ก็เพราะที่ตัวเราเองต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและควบคุมในเรื่องของการกระทำของเราให้ได้ เราก็จะประสบประสบกับความสุขความเจริญ และจะมีทรัพย์สินเงินทองตามที่เราต้องการถ้าเรานำไม่ไปใช้ ในสิ่งที่ ผิด วัตถุประสงค์หรือผิดประเภทหรือผิดในเรื่องของ หลักศีลธรรมหรือหลักกฎหมายเราก็จะอยู่อย่าง มีความสุข ได้ตลอดชีวิตของเราได้ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ